นะครับผมบอกว่าในพระเครื่อง พุทธคุณที่อยู่ในพระเครื่องนะครับพุทธคุณ ในที่นี้นะอาจารย์เอตีความหมายในสายพลังพุทธคุณเรานะ
ครับ
พุทธคุณคือพลังงานชนิดหนึ่งนะครับเป็นคลื่นพลังงานสั่นสะเทือน
ครับ ครับ
เหมือนโทรศัพท์เนี่ยเรามองไม่เห็นเขาหรอกทำไมโทรศัพท์มันติดเหมือนไอกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันวิ่งตามสาย
ครับ
ทำไมมันดูดคนตายทั้งที่ว่าเราก็ไม่เห็นมัน
ครับ
เห็นไหมจริงๆลมเนี่ยมันพัดเฮ้ยมันวิวไปเลยแต่เราก็ไม่เห็นแล้วลมมันเห็นไหม
อย่าปรามาสในสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ครับคือมันจริงๆอ่ะในโลกมนุษย์เราเนี่ยมันมีสิ่งอัศจรรย์อยู่มากมาย
ครับ
เราเนี่ยเป็นหน้าตาเราประหลาดแล้วนะ
ครับ
อีกมิติหนึ่งหรืออีกในที่ต่างๆเนี่ยยังมีสิ่งที่ประหลาดกว่าเราเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะเขาเรียกว่ามนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณนั้น
ครับสัมภเวสีอะไรเนี่ยเขาเรียกได้หมด
นะครับ มีหมดนะครับ
ครับ
มีหมดฉะนั้นอาจารย์เอก็เลยบอกว่า พุทธคุณนะครับจำง่ายๆเลย พุทธคุณคือพลังงาน